ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอบคุณ พี่น้องหลายๆคนที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจ แต่ว่าก็มี บางคอมเมนต์ที่ว่าเขาไปอ่านแล้วก็ บั่นทอนจิตใจแน่ เฮ็ดให้ท้อแน่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผมเพราะว่าเจตนาโดยรวมแล้วคือ อยากจะแนะนำให้ พี่น้องเฮาที่เป็นมือใหม่ที่สนใจอาชีพขับรถบรรทุก บ่ว่าสิเป็น6ล้อ10ล้อหรือว่ารถพ่วงได้มีอาชีพ ได้รู้จักการเริ่มต้นครับผม มื้อนี้คือกันครับผม จะมาแนะนำการถอยเอวอ่อน สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับเด้อให้เป็นแนวทาง บ่ได้มาสอน บ่ได้มา อธิบายอีหยัง หลาย เพียงแค่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางแล้วนำไปฝึกไปปฏิบัติเองครับผมเพราะว่าผมก็เชื่อว่า บ่แม่นว่าเบิ่งคลิปผมจบปั๊บสิสามารถถอยได้สิสามารถถอยเก่งบ่แม่นครับผมเจตนาคือเพียงแค่อยากให้เป็นแนวทาง แล้วก็การนำไปฝึกปฏิบัติเป็นของพี่น้องทุกคนครับผม ต้องจำไว้จังซี่ครับผมคือ วิธีการ ป้องกันบ่ให้เฮาหลงพวงมาลัยก็คือ ถ้าถอยเอวอ่อนนี่ถ้าเฮาหมุนซ้ายหางเฮาจะไปทางซ้ายหมุนขวาหางเฮาจะไปทางขวา จะแตกต่างจากถอยแบบล็อกหางถอย ล็อกหางถอยนี่ถ้า เฮาล็อกปั๊บหมุนซ้าย ท้ายมันจะไปขวา แต่ถ้าเฮาหมุนขวาท้ายรถเฮามันจะไปซ้ายครับผมต่างกันเด้อ จำไว้ครับผมจำเอาเป็นแนวทางเวลาเฮาถอยเฮาจะบ่ได้หลงพวงมาลัยครับผม เดี๋ยวเพื่อความเข้าใจเดี๋ยวให้พี่น้องทุกคนเบิ่ง จากมุมมองข้างล่างครับผม ครับ อันดับแรกเลยเฮาก็ขับเดินหน้ามาเรื่อยๆก่อน ให้เฮาสังเกตเบิ่งว่าซอยที่เฮาจะเลี้ยวเข้านั่นมีรถบ่หรือว่ามีสิ่งกีดขวางบ่ ถ้ามีรถก็ปล่อยให้เขาเจ้าไปก่อน หักซ้ายหักขวานิดนึงแล้วก็หักซ้ายคืน ให้ล้อท้ายเฮาอยู่กับขอบฟุตบาทพอดีพอดีเลย ถ้าเฮาจะแทงซ้ายเฮาก็หมุนพวงมาลัยซ้ายครับนี่สังเกตเบิ่งเด้อเห็นบ่ครับ หมุนซ้ายปั๊บ หางมันก็ไปซ้ายปั๊บแล้วเฮาก็ค่อยๆขึ้นหมุนขวาค่อยขึ้นไปครับ จังหวะนี้ค่อยๆดันนะครับค่อยๆดันค่อยๆหมุนพวงมาลัยอย่าหมุนแฮงอย่าหมุนเร็ว ถ้าเฮาหมุนเร็วเฮาหมุนหลายรอบหมุนแฮงเกินเดี๋ยวเวลาเฮาคืนเฮาจะคืนบ่ทัน นี่ล่ะคอยดันไปเรื่อยๆ เบิ่งมุมนี่อาจจะไกลแน่เด้อ มุมกล้องอาจจะไกลแน่แต่ว่าเจตนาก็คือจะถอยเอวอ่อน เพื่อให้มันได้ตั้งลำประมาณหนึ่งเพื่อบ่ให้มันดันยาง พอได้จังหวะแล้วเราก็จะกดล็อกหางเพื่อจะได้ถอยตรงยาวๆเข้าไปข้างในครับ นี่ล่ะจังหวะนี้เราค่อยดันค่อยเลี่ยงพวงมาลัยไปครับผมเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาไปเรื่อยๆล่ะค่อยถอยไปเรื่อยๆครับผม ใจเย็นๆครับผมใจเย็นๆบ่ต้องฟ้าว ถอยได้ประมาณนึงถ้าหางมันยังบ่ล็อกเฮากะ ยืดเดินหน้าเพื่อตั้งลำให้มันได้เหลี่ยมที่เฮาต้องการครับ เหลี่ยมนี่ก็เป็นเหลี่ยมซ้อมเหลี่ยมฝึกของผมคือกันล่ะฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปพร้อมกันกับพี่กับน้องเฮานี่ล่ะ คือจังที่บอกล่ะครับผมก็บ่แม่นว่าคนเก่งคน ขับรถมาแตะโดนอีหยังดอกแต่ว่าอาศัยว่าได้ฝึก ได้ขับรถแล้วก็ได้มีโอกาสได้ฝึกได้จับดูๆ ครับผมก็พอจะหูจักเหลี่ยมหูจักการเลี้ยวการเลี่ยงพวงมาลัยประมาณนี้ล่ะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อเอามาให้พี่ให้น้องเฮาได้ นำไปฝึกนำไปปฏิบัติให้เข้ากับสไตล์ของเจ้าของ เป็นเพียงแค่แนวทางฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่อาจจะเป็นมุมกล้องที่ว่าเบิ่งจาก ท้ายรถ ว่าเฮาต้องห่างจากฟุตบาทประมาณใด ถ้าพี่น้องคนใดเบิ่งคลิปนี้แล้วมีคำถามหรือว่าสงสัยอีหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือจะโทรมาสอบถามกะ 063-8459-377 เมมเบอร์หรือว่าบันทึกเบอร์นี่แล้วก็สามารถ add LINE ไว้ ก็ได้ครับผมเวลาเฮาคุยกันก็จะได้บ่เปลืองหรือว่ามีรูปมีอีหยังอยากจะส่งมาถามมาแนะนำก็สามารถเฮ็ดได้ครับผม ให้ล้อโตท้ายพูนอยู่ซื่อเหลี่ยมพอดีครับผมแล้วก็ค่อยหมุนซ้าย เพื่อให้หางเขาพับไปซ้ายเด้ ค่อยโยกไป พวงมาลัยมันจากเร็วเขาก็หมุนพยายามขึ้นให้มันทันครับผม แต่จักรอบก็ค่อยหมุนไปครับ หมุนซ้าวไปอย่างนี้แหละครับ เอวอ่อนมันต้อง สำคัญคือขึ้น เลี่ยงพวงมาลัยมันทันครับ พอตั้งหลักได้จักหน่อยก็ล็อกหางถอยเพราะว่าต้องได้ถอยง่าวถอยพุ่นคือเก่าครับ ครับผม เอาล็อกเลยครับ เพื่อประคับประคองให้มันถอยตรงไปครับเพราะต้องได้ถอยตรงง่าวอีก ยืดนิดนึงว่าตรงกันไหน ครับเนาะ อันนี้ถอยชิดฝั่งขวาเล่นขวา